มีคอมเมนต์จากคุณถาวรนะคะ คลิปที่แล้ว ขอบคุณที่พยายามอธิบาย แต่ก็ยังไม่เข้าใจครับ โอเค คลิปนี้นะคะ คิตตี้จะขออธิบายให้ชัดเจนขึ้นนะคะ เรื่องที่เล่าในคลิปที่แล้วคืออะไร ก็คือลูกสะใภ้เนี่ยไปกินข้าวกับพ่อสามี แล้วจู่ๆเธอรู้สึกว่าไม่ชอบพ่อสามีในตอนนี้เอาซะเลย ไม่ใช่ว่าพ่อสามีทำอะไรผิดนะคะ แต่เธอรู้สึกว่าเขาดูแปลกไป ไม่เป็นตัวของตัวเอง ด้วยความที่เธอเนี่ยสังเกตเห็นบางสิ่งที่ผิดปกติ พาเขาไปโรงพยาบาลทันที หมอบอกว่าถ้ามาช้ากว่านี้อีกนิดเดียวนะคะ เขาอาจจะหัวใจวายเฉียบพลันและเสียชีวิตได้ นักเขียนเนี่ยได้ยกตัวอย่างเรื่องนี้เพื่อเปรียบเทียบกับการสร้างนิสัยค่ะ ความเชื่อมโยงของเรื่องนี้กับการเปลี่ยนนิสัยเนี่ยคือการรู้ตัว self awareness นะคะ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงค่ะ เหมือนกับที่ลูกสะใภ้สามารถช่วยชีวิตพ่อสามีได้ เพราะเธอเนี่ยสังเกตสิ่งที่ไม่ปกติ เธอรู้ตัวและตัดสินใจทำบางอย่าง การสร้างนิสัยใหม่ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคุณต้องเริ่มจากการรู้ตัวเสมอ วิธีใช้หลักการนี้เพื่อเปลี่ยนนิสัย หนึ่งค่ะ เรียกชื่อสิ่งที่กำลังทำ ก่อนกินขนมพูดออกมาดังๆว่าเรากำลังกินของหวานแล้วนะ ก่อนออกกำลังกายพูดว่าเรากำลังออกกำลังกายเพื่อสุขภาพดีค่ะ ทำให้สมองเราเนี่ยรับรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ พูดออกมาเลยค่ะ และสองนะคะ การเขียนสิ่งที่คุณเนี่ยทำทุกวัน แบ่งเป็นนิสัยดีกับนิสัยที่อยากเปลี่ยน การเขียนเนี่ยค่ะ ช่วยให้เราเนี่ยมองเห็นพฤติกรรมของตัวเราเองเนี่ยให้ชัดขึ้นนะคะ วันนี้นะคะ คิตตี้ลองทำสิ่งนี้ไปพร้อมๆกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก่อนกินอะไร คิตตี้จะพูดออกมาดังๆว่ากินขนมแล้วนะ จะเลือกอาหารสุขภาพดีแล้วนะ จะออกกำลังกายแล้วนะ เพราะเมื่อเราพูดออกมามันจะช่วยให้เราเนี่ยรู้ตัวมากขึ้นนะคะ ลองทำดูนะคะ แล้วมาดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ถ้าคลิปนี้ช่วยให้เข้าใจมากขึ้น กดไลค์ กดแชร์ และกดเซฟไว้ดูวันหลังนะคะ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าวันนี้คุณอยากเริ่มสังเกตนิสัยอะไรของตัวคุณเอง ติดตามไว้นะคะ คลิปหน้าเนี่ยคิตตี้จะมาสรุปบทต่อไป จากหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตคนทั่วโลกค่ะ AtomicHabits ค่ะ